เดือดต่อไม่รอแล้วนะ แพรรี่ไพรวัลย์ไม่ให้ชาวเน็ตได้พักอกมาฟาดอย่างต่อเนื่อง ปมจะซื้อรถไม่ดูฤกษ์ดูสีแต่ให้ดูเงินในกระเป๋า ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงที่ทางชาวเน็ตต่างให้ความสนใจ สืบเนื่องจากอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง แพรรี่ ไพรวัลย์หรือไพรวัลย์วรรณบุตรที่ได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอพูดถึงเรื่องความเชื่อ พร้อมฟาดแรงว่า ปีชงมีไว้หลอกคนโง่ไม่ควรหากินกับความเชื่อแบบนี้ ทำเอาชาวเน็ตต่างถกเถียงสนั่นในโลกโซเชียล บ้างก็เห็นด้วยกับความคิดของแพรรี่บ้างคัดค้านอย่างหนัก แพรรี่ฟาดฉ่ำจะซื้อรถดูแค่เรื่องเงินจบ ล่าสุดแพรรี่ไพรวัลย์ไม่ปล่อยให้ชาวเน็ตได้พักออกมาอัดคลิปวิดีโอฟาดต่อ แนะคนจะซื้อไม่ต้องดูฤกษ์ดีหรือดูสีมงคลให้ดูแค่เรื่องเงินในกระเป๋า โดยเจ้าตัวได้กล่าวในคลิปว่า เรื่องที่สำคัญมากกว่าการดูฤกษ์ดูสีของรถคือการดูเงินในกระเป๋าว่าพร้อมที่จะออกรถหรือไม่ จะออกรถใหม่แบบจ่ายเงินสดหรือออกรถใหม่แบบจ่ายเงินผ่อนต้องดูว่านอกจากเงินที่จะใช้ดาวน์รถแล้ว ยังต้องมีเงินสำรอง 3-4 เดือนเพื่อใช้ในการผ่อนรถไม่ใช่ว่ามีแค่เงินดาวน์แล้วออกรถเลย มีแต่เงินดาวน์หากออกรถมาแล้วไม่มีเงินสำรองอาจเดือดร้อนเรื่องเงินในภายหลังได้ ไม่ใช่ว่ามีเงินรถออกเลยทำงานไม่ได้ขึ้นมารถโดนยึดก่อนที่จะไปดูฤกษ์ดูอะไรดูเงินในกระเป๋าให้ดี บริหารจัดการดีๆมีเงินเท่าไหร่สีไหนก็ได้ถ้าขับไม่ดีชนหมดออกวันไหนก็เหมือนกันเอาที่สะดวกสีที่ดีที่สุดคือสีที่ชอบ เพราะว่ารถคือสิ่งที่อยู่กับเรา เราเป็นคนขับต้องเอาเราเป็นหลักถ้าคนอื่นมองว่าสีนี้สวย แต่เรามองว่าไม่สวยแล้วเราใช้รถคันนั้นทุกวันเราจะมีความสุขเหรอ ก็ไม่มีความสุขเหมือนเราซื้อเสื้อผ้าใส่เราก็ต้องซื้อเสื้อผ้าที่ใส่สบายที่ชอบ คนที่ชอบเอาสติกเกอร์มาติดว่ารถคนนี้สีดำสีขาวคิดว่าเจ้ากรรมนายเวรโง่เหรอ จะหลอกตาใครจราจรหรือว่าอะไรตำรวจหรือว่าอะไรก็เห็นอยู่ว่ารถสีขาวจะบอกทำไมว่ารถคันนี้สีดำ เจ้ากรรมนายเวรดูโง่ขนาดนั้นเหรอหรือหลอกตัวเองให้สบายใจ